ของจริงครับ 10 โลท้ายไม่มีเบาเลยครับพี่โดด ให้ลากอยู่36เอ้ย46นะ ผมนี่ใกล้ตายนะ ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Sai_Cycling นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn กันนะครับวันนี้ก็มางาน ของ 555 Cycling Club นะครับ ก็เป็นงาน 55 Cycling Team Race นะ แข่งกันอยู่ 4 คนนะครับวันนี้ผมก็มาแข่งในนามของทีม kaze นะครับนี่ขี่รถ kaze ก็เสื้ออยู่ข้างในครับไม่ได้ถอดครับมันหนาวครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมผมมีใครบ้างอีก3คนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับตอนนี้ผมก็ได้ตามหาสมาชิกทีมผมจนเจอแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับทีม kaze is the best นะครับที่เห็นเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามี2ทีมครับตอนนี้ เดี๋ยวผมอยู่ทีม B นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับมาหากันว่าใครอยู่ทีม A ทีม B บ้างนะครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อวุฒิครับผมสลาวุธ
อยู่ทีมอะไรครับ
อยู่ทีม kaze ทีม B ครับ
ทีม B นะครับอยู่ทีมเดียวกับผมนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ดูก่อนว่าใครอยู่ทีมอะไรบ้างนะ ชื่ออะไรครับผม
เต้นครับ
อยู่ทีมอะไรครับ
ทีม A ครับ
โอ้ไม่คุยด้วยแล้วครับทีม A อันนี้ทีมอะไรครับช่างโมนะครับ
สวัสดีครับ ทีม A ครับ
ทีม A เหมือนกันนะครับนี่สีไม่เหมือนกันนะต้องจำเอานะครับ อันนี้
สวัสดีครับ
คนนี้มา
ครับไอครับ
ชื่อไออยู่ทีมอะไรครับ
ทีม A ครับ
ทีม A เนี่ยนะครับไม่คุยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ A ใช่ไหม
มาเติมทีม A ครับ
นี่ครับโฉมหน้าของทีม A ทั้งหมดนะครับ FC ใครก็กดไลค์ด้วยนะครับส่วนทีม B นั้น ผมยังหาไม่เจอนะ ที่โดดไปไหนไม่รู้ ตอนนี้ผมก็ตามหาทีมของผมเจออีกคนแล้วนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
พี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่มนะอยู่ทีม B ใช่ไหม
เจอทีม B ทีมสุดท้าย
เนี่ยครับเจอกันหน้างานของจริงนะครับตอนนี้ เพิ่งเจอกันวันนี้เลย ก็เดี๋ยวรอพี่โดดอีกคนนะนี่ครับสมาชิกของเราอีกคนนะครับหัวหน้าทีมนี่ แผนเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้แหละครับ วันนี้ก็คือต้องตามเจ้าถิ่นอย่างเดียวครับ เชียงใหม่ครับ ไม่มีแผนอะไรแล้วถ้ามีแผนนี้อาจจะออกลำปางได้เลยครับ
ไม่มีขี่เร็วขี่ช้าเลย แผนคือขี่ยังไงไม่ให้หลงนะครับ
ใช่ครับ
เชิญสลาวุธมาได้ดิคิวทองอ่ะเดี๋ยวต้องถ่ายตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็ติดไฟแดงกันนะครับ <laughs> สบายสบายครับวันนี้
สงสัยจะมีติดเดียวแดงอยู่ทีมเดียวเนี่ยแหละ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เราก็ได้น็อกทีมหน้าแล้วนะครับ ทีมหน้าติดไฟแดงครับตอนนี้ เฮ้ยยังไงเนี่ยโดนน็อกเนี่ย
ผมมา
โอ้
ทำไมรีบไม่มาทันได้ไงบอสลากมา45
ไม่ใครวอร์มไหม เคยซ้อมเส้นทางมีไหมครับพี่
เคยถึงแค่ดอยสะเก็ดครับ
ดอยสะเก็ดแล้ววันนี้เตรียมเฟืองมาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ เตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะครับประมาณ เฟืองน่าจะอยู่ประมาณแค่28
28นี่เตรียมเยอะอะไรครับ
เยอะแล้ว
เดี๋ยวมารอดูนะว่า นี่เตรียมมาน้อยขนาดนี้น่าจะไม่โหดนะพี่ดูที่โดด
แต่คิวน่าจะไม่ขึ้นขาแต่ขึ้นแขนครับ
เดี๋ยว คือแขน ตอนนี้ก็เป็นจุด checkpoint แรกนะครับ ก็หลังจากนี้ก็น่าจะขึ้นชันยาวนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายทีมจอดเติมน้ำกินขนมกันนะ ตอนนี้เราก็ ขึ้น เขาเรียกว่าขาหมูภูเก็ตนะครับ ผมถ่ายได้ไม่นานนะครับ มันชันมากตอนนี้ ประมาณเกือบ20นะ เนี่ยหักศอกนี่ครับ น่าจะมีจูงนะครับ ใครซ้อมมาไม่ถึง ตอนนี้ผมก็อยู่ กิโลที่52นะครับ บอกเลยว่าทางแม่ง โคตรสุด คือ ขึ้นไม่ต่ำกว่า 15% ทั้งทางอะตอนเนี้ย ขี่มาแล้วประมาณ 5 โลก็ยังไม่หมดอะ คือมาเส้นนี้ต้องเตรียมเฟืองมาเผื่อครับ ผมเอามาแค่ 11 28 นะ ข้างหน้า 52 36 เอาเรื่องเลยครับ เริ่ม ปวดหลังแล้วเพราะว่า เกียร์มันหมดนะครับ มีอาการเริ่มปวดหลังส่วน พี่โดด เป็น5339นะ แกต้องรีบไปนะครับ พี่โดดกับพี่วุฒินี่ ไปหน้านู่นเลย ส่วนพี่หนุ่มอยู่หลังๆผมนะครับผมก็เลย ไม่รีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้รอพี่หนุ่มอยู่ คือ ทางสวยนะครับบรรยากาศดี แต่อย่างชันอย่างยาวเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ้าของช่องผู้หญิงบ้าพลังนะครับ
แรงเหลือไหมคะ
วันนี้เอากล้องมาถ่ายนะครับ
ไม่ หยิบไม่ไหวค่ะ
อันเล็กอยู่ไหนแล้วพี่ ไม่รอเลยใช่ไหม ผมก็ อยู่บวยนะครับเดี๋ยวผมจะตาม สมาชิกข้างหน้าไปก่อน ตอนนี้ก็ไต่มาแล้ว 1,500 นะครับจาก หลักกิโลที่50ถึง70ก็เพิ่มมา 1,000 เมตรเลย ชาญเอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงยอดเขาแล้วนะครับ ผมก็ ที่ฝรั่งมานะครับ ฝรั่งเฮเดนครับทีมรู้ใจ คนนี้เขาขึ้นเนียนนะ ผมก็เลยเลือกจี้มานะไม่เร่งเลยครับ เชนเกียร์ตามรอบอะ ดีมาก ตอนนี้ก็ไต่มา 2,600 แล้วครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงนะ ก็ตอนนี้คาเซ่ทีมบียังอยู่กันครบนะครับ นี้ มีเกาะไปกับทีมรู้ใจ ตอนนี้เป็นช่วงทางเรียบแล้วก็ทำความเร็วประมาณ 39-40 นะ ขาแต่ละคน ไม่ 100% แล้วนะครับ ใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะนะกลุ่มใหญ่นะ ตอนนี้หัวลากของเราก็เหรียญทองซีเกมนะครับ สลาวุธนะครับลากครับ ปั่นมาแล้ว 136 โลนะ ทางเรียบยัน 4445 นะครับลมแรงๆนะครับ ดูว่าโอ้แถวนี้ยาวแต่ขบวนเลย ครับ สองหัวลากครับพี่โดดกับสลาวุธครับ ยังโหด ของจริงครับ10 โลท้ายไม่มีเบาเลยครับพี่โดด ให้ลากอยู่36เอ้ย46นะ ผมนี่ใกล้ตายนะ น้อยนะครับ เข้าสู่กิโลสุดท้ายนะ ใกล้ถึงเส้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มี50บวกเลยนะครับ โอ้ประกอบร่างกันครับพี่ตูมพี่โดดสลาวุธนะ แบบอยู่กันครบครับคาเซ่ AB
รักกันครับ
มานัดเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย ก็เส้นชัยก็อยู่ตรงนี้นะครับ
กิโลนึง
เดี๋ยวก็คงมีสปรินต์กันนะ5 เส้นนะ
นี่แหละสปีดกันเลยเหรอ
ช่วง10 โลท้ายผมนี่ตะคริวขึ้นเลยครับเกือบหลุดครับตอนนี้ใช้เวลาไป5 ชั่วโมง 41นะ ก็เดี๋ยวมารอดูหน้าเส้นว่า ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ แอบโรงแรม Holiday Inn เป็นไงบ้างครับพี่ห หนุ่ม สุด อันนี้ใครเวลานำมาที่หนึ่งครับตอนนี้
แต่ต้อง PBA ครับ
โอ้นะครับ แรงๆนะครับไก่โต้งขึ้นดอยแรงนะครับ
สวัสดีครับยังไม่ได้เลยครับ
นี่ก็คือ เวลาที่ผมใช้ไปครับ5 ชั่วโมง 43นะครับ ระยะทาง 151 โลจุด6นะ
ใครมีพาสปอร์ตยังไม่ได้
แล้วก็ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ 26.5 นะครับ เป็นอะไรที่โคตรช้าเลยครับวันนี้ ไต่ทั้งหมด 1,700 นะ ลงก็ 1,700 เหมือนกันครับ เผาผลาญไป 5,500 แคลนะ เสียงไม่ค่อยจะมีนะครับความเร็วสูงสุดก็น่าจะเป็นลงเขา 73 ประมาณนี้ครับ
อันนี้อร่อยมาก